สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทวันรัตน์สกุลประเสริฐ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับห้าโรงเรียนถาวรานุกูล ประธานชมรมดนตรีไทย ขออนุญาตเป็นพิธีกรดำเนินรายการแนะนำโรงเรียนค่ะ โรงเรียนถาวรานุกูล ตั้งอยู่เลขที่ สามสิบสี่ทับเก้า ถนนสมุทรสงคราม บางแพ ตำบลแม่กลอง อำเภอเมืองสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงคราม เป็นโรงเรียนมัธยมขนาดใหญ่ ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน สองพันสองร้อยหกสิบ คน โดยมีนายพงศกร พูลสมบัติเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ในด้านการเรียนการสอน ได้มีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก โดยแบ่งออกเป็น แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ และกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ สาระดนตรีไทย มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้เรียนดนตรีไทยครบทุกระดับชั้น ตามหลักสูตรการเรียนการสอนที่โรงเรียนกำหนด โดยนักเรียนได้เรียนรู้ในด้านดนตรีไทยทั้งทฤษฎีและภาคปฏิบัติ โรงเรียนมีเครื่องดนตรีชนิดต่างๆ เพียงพอต่อการจัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนทั้งห้อง และยังสอนนักเรียน เอ เอฟ เอส จากประเทศเยอรมนี เพื่อให้เรียนรู้วัฒนธรรมและฝึกปฏิบัติเครื่องดนตรีไทย นอกจากนี้ยังมีชมรมดนตรีไทยไว้บรรเลงตามงานที่สำคัญต่างๆ ทั้งงานของโรงเรียนและชุมชน โรงเรียนถาวรานุกูลได้มีโอกาสไปร่วมบรรเลงดนตรีไทยในสวนในงานเทศกาลกินปลาทูและของดีเมืองแม่กลองครั้งที่ ยี่สิบห้า นอกจากนี้ยังมีวงกลองยาวบรรเลงในขบวนแห่เทียนและแห่กระทงพระราชทานของจังหวัดสมุทรสงคราม โรงเรียนถาวรานุกูล ส่งผลงานเข้าร่วมการคัดเลือกโรงเรียนดนตรีไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอฝากตัวฝากใจและฝากผลงานกับท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิได้โปรดพิจารณาโรงเรียนของเราด้วยนะคะ และขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงการบรรเลงดนตรีไทยของโรงเรียนถาวรานุกูลได้ณบัดนี้ค่ะ